สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่ผมจะมาทำนะครับ ตรงนี้เป็นโรงเรียนบ้านทุ่งนะฮะของอ่าหมู่สามครับอ่าวลึกเหนือนะครับจังหวัดกระบี่นะฮะอ่าตรงนี้เป็นบรรยากาศในโรงเรียนนะครับ เราจะทำการฉีดฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่โรงเรียนบ้านทุ่งที่นี่นะฮะ นี่ครับผมจะให้ดูบริเวณนะฮะรอบๆนะครับอันนี้เป็นโรงเรียนใหญ่นะฮะเป็นโรงเรียนใหญ่นะตรงนี้จะเป็น สนามบาสเกตบอลครับสนามกีฬาครับ สนามฟุตบอลครับตรงนู้นนะฮะ อ่าแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นเรียนนะครับตรงนี้เป็นชั้นเรียนของเด็กประถมนะฮะ ของเด็กประถมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับการฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่โรงเรียนบ้านทุ่งนะฮะ อ่านี่ก็จะเป็นคุณครูนะครับ คุณครูสมัยนะฮะคุณครูสมัยภักดีนะฮะ ครับผมเป็นอ่าคุณครูที่นี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ การฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะฮะณโรงเรียนบ้านทุ่งที่นี่นะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังฉีดพ่นอยู่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง เรียนของอ่าน้องๆเด็กๆนะครับนะฮะ นี่ครับ ทำการฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะฮะ ในห้องนี้ก็รู้สึกว่าจะฉีดแล้วนี่นะครับในห้องนี้ฉีดแล้วนะฮะ จะมีอีกห้องหนึ่งด้านในนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการฉีดอยู่ห้องนี้นะฮะ นี่ครับ
อืมเป็นวัน มุมแรงวัน
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นมุมแปรงฟันนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็น กระป๋องน้ำเป็นแปรงฟันของอ่า ของเด็กๆนะครับอ่าตรงนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็น อ่าอันนี้นะอ๋อนี่ครับป้ายครับนี่ครับ โรงเรียนบ้านทุ่งนะครับ อ่าโอเคเลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ตรงไหน